อ่ะเมื่อกี้นะครับนะเกิดการผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับต้นกล้านะครับ สวัสดีครับ อ่าชาวเกษตรทุกท่านวันนี้ทีมงานกล้าเกษตร สี่สิบเจ็ด พามาส่งต้นกล้ากะหล่ำดอกนะครับ อยู่ที่ อ่าแถวแถว ตำบลหนองสาหร่ายนะครับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ ชุดนี้นะครับ ฟังนี่วะ <laughs> หนึ่งหมื่น อ่าสี่พันกว่าต้นนะครับ ก็มันมีหลายชุด ชุดชุดแรกที่มาส่องก็ชุดนั้นหนึ่งหมื่นห้าพันต้น แล้วก็มาฝั่งนี้ชุดนี้ก็หนึ่งหมื่นห้าพันต้น แล้วก็มาตรงนี้นะครับ อ่าหนึ่งหมื่นห้าพันต้นนะครับโดยเฉลี่ยนะครับ นะต้นกล้ามาดูกันนะครับ ชุดนี้อายุกล้ายี่สิบแปดวันนะครับนะเสร็จก่อนเตรียมที่ไม่ทันนะ ช้ากว่านิดนึง นี่นะครับต้นกล้านะครับ กล้าแข็ง เนาะ hardening เฮ้ย hardening มาให้เรียบร้อยนะครับ ชัดเจนไหม อ่ะต้นชุดนี้แข็งแกร่งนะครับพร้อมย้ายปลูก อ่ะเดี๋ยวพาไปดู นะครับ ชุดหนึ่ง มาตามมาเลยครับ อันนี้จะเป็นระบบการปลูกแบบ ใช้สปริงเกอร์นะครับ อ่าดูการเตรียมดินนี้นะครับของเขานะครับค่อนข้างจะ สะอาดแล้วก็สมบูรณ์มากนะครับ หญ้าแทบจะไม่มีนะครับเพราะว่าก่อนปลูกเขาจะฉีดพวก คุมยาคุมหญ้าไว้ก่อนนะครับผม มานะครับเดี๋ยวมาดูชุดแรกนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะชุดแรกนะครับ ชุดแรกอันนี้อายุประมาณ นั่น จำวันไม่ได้แล้วนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนได้นะครับผมก็สมบูรณ์ดีนะ สมบูรณ์ดีครับชุดแรกหนึ่งห้าพันต้นนะครับ ก็อาจจะขาดไปนิดนึงนะครับผม อ่ะมาไปดูชุดสองป่ะฝั่งนู้น อันนี้ชุดสองนะครับสองอาทิตย์นะครับผม ชุดสองสองอาทิตย์นะครับ อ่ะ ชุดสองสองอาทิตย์นะ นะครับ ก็ใช้ระบบการปลูกเหมือนกันนะครับร้อยเอ้ยไม่ใช่เหรอ ไอ อะไรนะใช้ระบบสปริงเกอร์นะครับ ก็สมบูรณ์ดีครับผม นี่นะครับต้นต้นกระหล่ำดอกนะครับรูปแบบการปลูกนะครับที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับ ที่ใครยังไม่เคยเห็นว่าการปลูกกระหล่ำดอกเป็นลักษณะแบบไหนนะครับก็เป็นประมาณนี้เนาะใช้ระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับ อ่า โอเคนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ อ่าประมาณนี้ครับ สม่ำเสมอดีครับ ต้นกล้าดีมีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับผม ก็ฝากกันนะครับกับเกษตรกรที่สนใจนะครับ จะปลูกผักนะครับ สั่งต้นกล้านะครับกับทีมงานกล้าเกษตร สี่สิบเจ็ด นะครับ โทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง แปด เก้า นะครับ อันนี้ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ